อะไรเครื่องของผู้ใดนี่ เสลียงเครื่องของใคร
วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการตั้งชื่อคลิป ตั้งชื่อคลิปแล้วตั้งแล้วสามารถใส่รูปภาพ เราจะมาสอนวิธีกัน ข้อแรกคุณต้องลงคลิปสักคลิปก่อน เนี่ยคุณต้องกดเข้ามาตรงนี้ สอนผมจะสอนวิธีการลงคลิปก่อน กดเข้ามาตรง revision ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วกดตรงวิดีโอ กดตรงกลางนะครับ แล้วคุณจะเลือกลงคลิปไหนก็ได้ใน ที่คุณนั้นมี คุณต้องถ่ายคลิปวิดีโอ เช่นคุณต้องมีแอปนี้ด้วย หลังจากนั้นคุณก็ต้องกดเข้ามาในนี้ คุณตั้งชื่อคลิป
การที่สมองของเราเนี่ยสร้างหนังขึ้นมาเรื่องนึงแล้วก็ให้แล้วก็ให้
ใครเคยคิดบ้างว่า พี่พี
เราเล่นเป็นพระเอกในหนังเรื่องนั้น
คือใคร
ถึงหนังมันจะไม่ค่อย make sense เท่าไหร่
คุณควรกดตรงนี้ ให้ใครเห็นหน้ามาก่อน
เนี่ยเนี่ย
จะเจอที่ตั้งชื่อคลิป
คนเหล่านี้เนี่ยก็น่าจะเรียกได้ว่าเป็นนักวาดได้เหมือนกันแต่วันนี้เนี่ยผมจะไม่ได้มาพูดถึงนักวาดแบบ
พี่พีจะถ่ายคลิปถ่ายคลิปแค่เดียว
วันนี้ผมก็อยากจะมาพูดถึงสิ่งที่ผมเจอบ่อยๆในให้ทุกคนได้ฟังกันถ้าพูดถึงอนิเมะแน่นอนว่าก็ต้องมีพระเอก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 
นี่แหละ กดเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วคุณก็จะเจอที่ใส่รูปภาพ ตรงนี้ อย่าลืม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
พระเอกในอนิเมะก็จะมีสองแบบด้วยกัน